เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระ โข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ <coughs> เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโม โปถุชชะนีโก อะนะริโย อะนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิละมาทานุโยโคทุกโข อะนะริโย อะนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะ เตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระณีญาณกะระณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระณีญาณกะระณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมา ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระณีญาณกะระณีอุปสมายะอภิญญายะสัพโพธายานิพพานายะสังวัตติ <coughs> ทุกอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระ นัมปิทุกขังโสกปะ ลิเทวทุกขโทมานัสสุปายาสาปิทุกขาอัมอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชัง นะละภติตัมปิทุกขังสัง คิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตะตตาภินันทินีเสยทีทังกามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกข นิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสส วิราคะนิโรโธ จาโค ปะฏินิสสัคโค มุตติ อะนาละโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธะคามินี ปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนินังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนะ นิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาต พันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุท ปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังป หินันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิเออาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาทัพพันเต อภันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสันฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปา ทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค ปานิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุ เตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปานินังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภา วิตันติเม ภิกขเวปุพเพอ นันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโล เกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังท วาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนานาสุวิสุทธังอโหสิเน วาตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพมเกสสมณพมนิยาปชายาสเทวนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสสมณพมนิยาปชายาสเทวมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนาเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปาเมวิมุตติอะยะมันติมาชาตินาทินาทิปุนาภโวติ อิทามามาโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปนาเวยากรณสมิง พัญญามาเนอายสมันโตโกนทัญญาสาวิรชังยีตมนัง ธรรมาจักขุงอุทปาทิยังกินจิสุมะ สมุ ทยะธัมมังสัพพัน ตังนิโรธธัมมันติ ปวัติเตจะภควาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุสานังเวสุงเอตัมภควาภาราณสียัง อิสิปตาเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตังอะ ปฏิวัติยังสมณเณนะวาพรหมเนวาวาเทเวนะวา มาเลนะวาพมเนวาเกนะจิวาโลกสมินติภุมานังเยวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสา เวสุงจตุมหาราชิกานังเนวานังสัทธังสุตวาตวติง สาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานารติเทวาสัทธามนุสาเวสุงมิมานารติเทวานังสัทธังสุตวาปาลนิมิตวสวัตติเทวาสัทธามนุสาเวสุงปาลนิมิตวสวัตตินังเทวานัง สัทธังสุตวาพรหมากายิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอะอปติวัติยังสมณเณนะวาพรหมาเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมา นาวาเกนะจิวาโลกสมินติอิติหะเต นะขะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอภุช ชิอะยัมจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัม ปะกัมปิสัมปะเวทีอัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโส โลเกปาตุระ โหสิอติกัมเมวะ เอวานังเทวานุภาวังอัฏฐโค ภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตะโกโพโกนทัญโยอัญญาสิวตะโพโกนทัญญโยติอิติหิทังยามัตอายัตมะโตโกนทัญญาสะอายาโกนทัญโยเตวะ นามังอโหสีติ